สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนเลยนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการอ่านบทร้อยกรองไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ นักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมา เราจะมีการจัดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีการทบทวนให้นะคะค่ะช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ พยายามอย่ากินของเย็นของทอดนะคะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นหวัดเจ็บคอไอมีน้ำมูกก็ได้นะคะ พยายามสวมเสื้อหนาๆนะคะ เวลานอนก็ห่มผ้าห่มหนาๆด้วย อาบน้ำแต่วันนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาจัดการเรียนการสอนกันต่อนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยโรงเรียนจะสามารถเปิดได้ไหมนะคะ มีนักเรียนหลายคนสงสัยคุณครู โรงเรียนวันวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย โรงเรียนจะเปิดไหมอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่ายังระบาดแบบนี้อยู่อ่ะ จะเปิดได้หรอ หลายคนสงสัย ผู้ปกครองหลายๆคนก็สงสัยนะคะ คุณครูก็ขอบอกไว้เลยว่าในการเปิดเรียนนะคะ เราต้องรอดูสถานการณ์นะคะ แล้วก็รอฟังคำสั่งนะคะ จากสบทก่อนว่าจะให้มีการเปิดเรียนได้ตามปกติเมื่อไหร่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อด้วยนะคะ ว่าจะดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอความร่วมมือนะคะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ ช่วยกันดูแลตนเองนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีการจัดการเรียนการสอนได้ตามปกตินะคะ หลายคนบ่นเนาะว่าคุณครูการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อ่ะ หนูไม่ค่อยเข้าใจเลยหนูไม่เข้าใจหนูก็ไม่รู้จะถามใคร ผู้ปกครองก็ไม่อยู่ ผู้บางคนก็ผู้ปกครองก็ไม่มีเวลานะคะ อันนี้คุณครูก็เข้าใจนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากให้มีการจัดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันดูแลสุขภาพตนเองนะคะ ถ้าทุกคนช่วยกัน คุณครูเชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะ เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณครูจะมาเรียนเรื่องอะไร อ่า วันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งคำถามและการตอบคำถาม การตั้งคำถามและการตอบคำถาม คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีทักษะในการตั้งคำถามและการตอบคำถามอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะสงสัยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และนักเรียนก็คิดตั้งคำถามขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะคิดตั้งคำถามขึ้นมาในใจ ถามเอง สักพักหนึ่งนักเรียนก็พยายามหาคำตอบเองก็มีนะคะ บางคน ตัวอย่างเช่นเรียนออนไลน์เนี่ย นักเรียนเรียนนักเรียนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจ นะคะ นักเรียนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจ และนักเรียนก็ไม่รู้ว่าคำตอบอ่ะคืออะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถ ถามคุณครูนะคะ ทักมาเป็นข้อความได้ ถามคุณครูก็ได้ ถามผู้ปกครองก็ได้ นะคะ เซิร์ชดูก็ได้นะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนมีทักษะในการตั้งคำถามและการตอบคำถาม อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่ดีนะคะ ทักษะในการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่ดีเนี่ย เป็นอย่างไร เขามีลักษณะเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเขาบอกว่าการตั้งคำถามก่อนนะคะ การตั้งคำถามเขาบอกว่าการตั้งคำถามเนี่ย เป็นการพูด อ่า พูดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการเขียน สิ่งที่ ต้องการรู้นะคะ พูดหรือเขียนสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่เราคิดสงสัยอยู่เนี่ย ซึ่งสามารถตั้งคำถามนะคะ เราอาจเกิดคำถามได้จากการที่เราได้ไปอ่าน สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือการที่เราได้ฟังอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือการที่เราได้ดู นะคะ อะไรก็ตาม นะคะ เขาบอกว่าการตั้งคำถามเนี่ย อาจมีหลายวิธีนะคะ วิธีแรกเลย ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าในการตั้งคำถามเนี่ย เราต้องกำหนดสิ่งที่เราต้องการรู้นะคะ หรือสิ่งที่เราสงสัยก่อน นะคะ ข้อที่สอง พูดหรือเขียนคำถาม เช่น ใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร และทำทำไม นะคะ อันนี้เป็นการเขียนคำถามขึ้นมานะคะ สาม เวลาที่เราเกิดข้อสงสัยหรือเกิดคำถามเนี่ย ในการใช้ภาษา นะคะ การใช้ภาษาควรใช้ภาษาที่มีความเข้าใจง่าย นะคะ ไม่วกวน ซับซ้อน เพื่อให้คำถามมีความชัดเจน และในเมื่อคำถามมีความชัดเจน ผู้ตอบก็จะไม่งงในคำถามของเรา นะคะ ผู้ตอบก็จะไม่งงในคำถามของเรานะคะ และเขาก็อาจจะตอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สี่ ไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็น นะคะ เวลาเราจะถามอะไรใครเนี่ย อย่าถามแบบ ทีเดียวหลายๆเรื่องหรือหลายประเด็นพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผู้ตอบเนี่ยลืมคำถาม หรือตอบยาวเกินไป นะคะหรือว่าไม่อยากจะตอบแล้ว นะคะเพราะว่าคำถามยาวมากนะคะเวลาเราจะถามอะไรใครควรถามทีละประเด็นนะคะควรถามทีละประเด็น ตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นเนื้อหาเนาะเกี่ยวกับใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะเขาบอกว่า ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนมากเนี่ย จะมีสีแดง อาจเป็นสีแดงเข้ม สีแดงสด หรือว่ามีหลายสี เช่น สีแดงเหลือบเขียว ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะมักขึ้นในทุ่งโล่ง ที่เป็นดินทรายแห้งแล้ง แล้วก็มีอาหารน้อยนะคะพืชชนิดนี้เนี่ยจึงหาทางเพิ่มแหล่งอาหาร โดยล่อแมลงมากินน้ำหวาน นะคะบริเวณขอบกระเปาะนะคะและฝาปิดซึ่งอยู่ที่ปลายใบนะคะลักษณะเหมือนในรูปเลยนะคะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ เราจึงเรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่า พืชกินสัตว์ นะคะไอ้เจ้าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยนะคะ มันจะมีน้ำหวานอยู่บริเวณกระเปาะของมันนะคะกระเปาะของมันเพื่อล่อแมลงพอแมลงเข้ามาปุ๊บมันก็จะหุบปั๊บนะคะเขาถึงเรียกว่าพืชกินสัตว์ นะคะอ่าสมมุติว่า อันนี้เป็นบทความที่เราได้อ่านไป นะคะแนวทางในการตั้งคำถามจากบทความที่เราได้อ่านไปเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย นะคะข้อที่หนึ่งเลยกำหนดสิ่งที่เราต้องการถามก่อนนะคะ อาจจะขีดเส้นใต้ข้อความนั้นก็ได้นะคะเช่น หัวข้อเรื่องหัวข้อเรื่องหัวข้อนี้อะไรคะ ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะลักษณะลักษณะเป็นยังไงลูกอาจจะมีสีแดงเข้มสีแดงสดหรือมีหลายสีนะคะ ประเภทประเภทคืออะไรเป็นอะไรลูกเป็นพืชนะคะภูมิประเทศคืออะไร ภูมิประเทศก็คือใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมักจะขึ้นในที่โล่งที่เป็นดินทรายแห้งแล้งแล้วก็มีอาหารน้อยนะคะแหล่งอาหารคืออะไรอ่ะ นะคะแหล่งอาหารก็คือการล่อแมลงมากินน้ำหวาน นะคะการล่อแมลงมากินน้ำหวานนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าพืชกินสัตว์นะคะอ่าอันนี้การกำหนดสิ่งที่เราต้องการถาม ข้อที่สอง ในการตั้งคำถามนะคะข้อที่หนึ่งตัวอย่างเช่น เราจากที่เราได้อ่านข้อความเนาะเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะเราอาจ อ่านแล้วเราอาจจะมีคำถามในใจว่า ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะ มีสีอะไรบ้าง ใบนะคะใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรบ้าง เนาะเราอาจจะเกิดคำถาม ลักษณะนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนบอกว่า ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะ มักขึ้นในที่ใด มักขึ้นในที่ใด นะคะหรือสามต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยหาอาหารอย่างไรเพราะเหตุใดนะคะสังเกตนะคะการตั้งคำถามของเขา คำถามของเขาแต่ละข้อจะมีคำตอบอยู่ในบทความที่ให้อ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือบทความเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะอันนี้เป็นลักษณะการตั้งคำถามนะคะ ต่อไปการตั้งคำถามจบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการตอบคำถามบ้าง เขาบอกว่าการตอบคำถามเนี่ยก็มีหลายวิธีอีกเช่นกัน นะคะวิธีแรกเขาบอกว่า ก่อนที่เราจะตอบคำถามใครหรือตอบสิ่งใดออกไปเนี่ยเราต้องอ่านคำถามให้เข้าใจก่อนว่า คำถามนั้นน่ะถามเรื่องอะไร แล้วเขาถามกี่ประเด็นนะคะเราต้องวิเคราะห์คำถามก่อน นะคะ และเวลาตอบเนี่ยให้เราตอบให้ตรงประเด็นที่ถามด้วยไม่ใช่อ้อมค้อมไปอ้อมค้อมมาวกไปวนมานะคะหรือตอบยาวเกินไปอันนี้ก็ เป็นการตอบคำถามที่ ไม่ดีนะคะ ข้อที่สาม ให้เราใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายในการตอบคำถามเราควรใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เรียบเรียงด้วยภาษาของตนเองนะคะไม่ใช้คำศัพท์หรือคำภาษาต่างประเทศโดยที่ไม่จำเป็น นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำศัพท์หรือภาษาต่างประเทศที่ไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่สี่ ในการตอบคำถามเนี่ย เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเราอาจมีการยกตัวอย่างนะคะเพื่อประกอบความชัดเจนเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ย นึกถึงคำตอบได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะเราอาจจะมีการยกตัวอย่างอาจจะเป็นหนึ่งตัวอย่างสองตัวอย่างสามตัวอย่างนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะแต่ขอให้ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ จากตัวอย่างข้างต้นนะจากบทความเมื่อสักครู่นี้ เรื่องใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย การถามตั้งคำถามเนี่ยเราอธิบายไปแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการตอบคำถามบ้าง เมื่อสักครู่นี้นะคะคำถามข้อแรกอ่ะย้อนดูเขาบอกว่าด้านล่างเนาะ ข้อที่หนึ่ง ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรบ้าง น่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะเขาถามว่าใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีสีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ นะคะดูด้านล่างนะคะนักเรียนดูด้านล่างนะคะตรงนี้นะคะข้อที่หนึ่งนะคะ คำตอบของมันก็คือใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนใหญ่มีสีแดงทั้งสีแดงสด สีแดงเข้มนะคะบางชนิดเนี่ยก็มีสีแดงเหลือบเขียวสีแดงเหลือบเขียวนะคะอันนี้เป็นการตอบคำถามที่ดีนะคะมาต่อไปย้อนไปดูข้อที่สอง นะคะข้อที่สองบริเวณนี้นะคะข้อที่สองนี่นะคะเขาบอกว่า ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในที่ใด ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในที่ใดอ่ะเขาก็ตอบว่า นี่นะคะคำตอบของเขาข้อที่สองนะคะอันนี้นะคะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในทุ่งโล่งเป็นดินทรายแห้งแล้ง นะคะมักขึ้นในทุ่งโล่งและเป็นดินทรายแห้งแล้ง อ่าต่อมาตัวอย่างที่สามย้อนกลับไปนะคะข้อที่สามเขาถามว่า ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหาอาหารอย่างไร เพราะเหตุใดอันนี้มีกี่ประเด็นลูก สองประเด็นนะคะประเด็นแรก ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยหาอาหารอย่างไร ประเด็นที่สอง เพราะอะไรถึงหาอาหารเช่นนั้นใช่ไหมลูกอ่ะอันนี้มีสองประเด็นนะคะเราไปดูการตอบของเขา น่าเขาบอกว่า สาเหตุที่เรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์ เพราะอ่าอันนี้มีเพราะ กินแมลงเป็นอาหารด้วยการล่อมาเกาะขอบ ใบนะคะอันนี้เป็นการตอบคำถามที่ดีและการตั้งคำถามที่ดี นะคะ จากที่คุณครูเล่ามานะคะคุณครูว่าไม่ยากเลยนะคะในการที่เราจะตั้งคำถามหรือตอบคำถามนะคะสรุปง่ายๆเลยแล้วก็ใช้ภาษาที่กระชับเข้าใจง่าย เวลาถามเวลาตอบก็ ใช้แบบว่าภาษาให้มันตรงประเด็นไปเลยไม่ต้องวกไปวนมาไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ต่างประเทศหรือคำศัพท์เฉพาะนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ต้องการให้เห็น ภาพชัดเจนขึ้นนะคะในการตอบคำถามก็อาจจะมีการยกตัวอย่าง นะคะเพื่อประกอบให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะคะมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถามที่เรียนไปเนี่ยจากที่คุณครูอธิบายเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะและนักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงของนักเรียนได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบความรู้กัน นะคะโดยให้นักเรียนเนี่ย ทดสอบความรู้ในทักษะภาษานะคะทักษะภาษาเล่มสีอะไรลูก เล่มสีอะไรคะป สี่ เอ้ยขออภัยค่ะป ห้า ป ห้า เล่มสีม่วงนะคะป ห้า เล่มสีม่วงนะคะทักษะภาษาหน้าหนึ่งร้อยสิบสามกับหนึ่งร้อยสิบสี่ สองหน้านะคะเหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมาหน้าหนึ่งร้อยสิบสามก่อน นะคะเขาบอกว่า ให้เราเนี่ยอ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตั้งคำถามพร้อมทั้งตอบคำถามด้วย นอกจากให้เราตั้งแล้วยังจะให้เราตอบอีกนะคะเขาบอกว่า เนื้อความเนาะเนื้อเรื่องเขามีให้มาประมาณสามบรรทัดกว่าๆนะคะไม่ยาวนะคะเขาบอกว่า เมื่อพูดถึงน้ำทุกคนจะคิดว่าน้ำเนี่ยเป็นเพียงของเหลว แต่ความจริงแล้วน้ำมีหลายสถานะ เป็นได้ทั้งของเหลว ของแข็ง และก๊าซ เป็นของแข็งในสภาพของน้ำแข็ง และเป็นก๊าซเมื่อกลายเป็นไอน้ำนะคะอ่ะจากข้อความที่เขาให้มาเขาให้เราตั้งคำถามสามคำถามแล้วก็ตอบคำถามสามคำตอบด้วย นะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งถ้าเป็นคุณครูตัวอย่างแรกนะคะคำถามข้อที่หนึ่งคุณครูอาจจะถามว่า น้ำมีกี่สถานะ อ่าถ้าเป็นคุณครูนะคะคุณครูก็จะถามว่าน้ำมีกี่สถานะ นะคะน้ำมีกี่สถานะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะคำตอบของคุณครูก็คือ สามสถานะ ใช่ไหมลูก สามสถานะนะคะของแข็งของเหลวและก๊าซใช่ไหมลูกอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะส่วนคำถามข้อที่สองกับข้อที่สามนะคะให้นักเรียนลองทำดู นะคะ ลองทำดูเพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจที่เราเรียนมานะคะแล้วคุณครูก็จะดูว่าการที่คุณครูได้สอนไปเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจคุณครูก็จะได้มาปรับปรุงการสอนนะคะหรือหาวิธีการสอนที่ทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะต่อไปข้อที่ห้าด้านล่าง ด้านบนเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาให้เราถามเองตอบเองแต่อันนี้เขานำเราโดยการตอบก่อนแล้วให้เราก็ตั้งคำถาม นะคะเขาบอกว่าให้เราอ่านคำตอบต่อไปนี้ แล้วตั้งคำถาม อันนี้เขามีคำตอบให้ แต่เขาให้เราตั้งคำถามเอง นะคะ เขาบอกว่าคำตอบแรกน้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยขับถ่ายของเสีย และช่วยลำเลียงอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้คือคำตอบ ถ้าเกิดว่าเขาตอบแบบนี้หมายความว่าคำถามจะเป็นเช่นไร คำถามควรเป็นอย่างไรลูก คำถามถ้าเป็นคุณครูครูก็จะบอกว่า น้ำมีประโยชน์อย่างไร กับร่างกาย นะคะน้ำมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายนะคะสังเกตนะคะถ้าเราถามคำถามนี้ปุ๊บ น้ำมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายนะคะคำตอบข้างบนเขาบอกว่าน้ำช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ช่วยในการ ย่อยอาหาร ช่วยขับถ่ายของเสียและช่วยลำเลียงอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย เราก็มาทบทวนซิว่าคำถามที่เราตั้งเนี่ยกับคำตอบที่เขาให้มาเนี่ยสัมพันธ์กันไหมคะ อ่าสัมพันธ์กันนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะต่อไปให้นักเรียนลองทำเองนะคะลองทำเองนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียน ลูกศิษย์ของครูทุกคนเก่งและมีความสามารถถ้าเราตั้งใจนะคะ มาต่อไป ข้อที่สี่ด้านล่างนะคะด้านบนเหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ข้อที่สี่ใหญ่ด้านล่างอันนี้ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนคัดบทร้อยกรอง ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะคะว่าเขาให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ทุกครั้งที่เราเขียนเต็มบรรทัด เราต้องเว้นบรรทัดนะคะ คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเว้นบรรทัดหลังจากคัดเสร็จแล้วให้เราฝึกอ่านหรือบางคนบอกว่าคุณครูหนูขออ่านก่อนแล้วค่อยคัดได้ไหมได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนเลยนะคะอ่าหลายคนอ่านหนังสือไม่คล่องเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะบทกลอนนี้เขาบอกว่า สายน้ำที่รินไหล คดเคี้ยวไปตามลำราง อาจเจอสิ่งกีดขวางปิดกั้นทางที่น้ำไหล ต้องหาหนทางออกแม้ช้ำชอกไม่ท้อใจ มุ่งมั่นไหลเรื่อยไปเปรียบชีวิตก็เช่นกัน นะคะลักษณะการอ่านจะอ่านลักษณะนี้ให้นักเรียนเว้นวรรคนะคะเว้นจังหวะในการอ่านด้วยนะคะซึ่งคุณครูสอนไปแล้วนะคะในการอ่านบทร้อยกรองเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเรานำความรู้ที่เรียนไปนะคะมาฝึกฝนมาปฏิบัติ นะคะพยายามนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเรานะคะให้ได้มากที่สุด นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็ ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันตามปกติในห้องเรียนนะคะ คุณครูเชื่อว่าการเรียนในห้องเรียนเนี่ย น่าจะสนุกสนานนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น มากกว่าการเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูเชื่อแบบนั้นนะคะ แต่ก็ไม่แน่เนาะนักเรียนหลายคนอาจจะชอบการเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ